59 นาที 50 วินาที สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลา 13 นาฬิกา 0 นาที 0 วินาที
เสียงจากทหารเรือ วิทยุเพื่อการรายงานข่าวอากาศ และเทียบเวลามาตรฐาน
ช่วงนี้มาติดตามข่าวต้นชั่วโมงช่วงเวลา 13 นาฬิกาจากทีมข่าวกองทัพเรือ กับผมพันจ่าเอกนพดลคงมั่นครับ เว็บไซต์กัมพูชารายงานสถานการณ์แรงงานเขมร หลังไทยออกนโยบายใช้แรงงานศรีลังกาและเมียนมาทดแทน พร้อมยอมรับแรงงานเขมรยังหวังกลับไปทำงานที่ไทยอีกครั้ง เมื่อเหตุการณ์กลับสู่ภาวะปกติ อีกสักครู่มีรายละเอียดให้ติดตามครับ
วี
ข่าวคิริโพสต์สื่อมวลชนกัมพูชาภาคภาษาอังกฤษ อ้างรายงานถึงสื่อมวลชนไทย ที่ระบุถึงการที่รัฐบาลไทยอนุญาตให้ผู้ลี้ภัยสงครามชาวเมียนมา ออกมาทำงานนอกพื้นที่พักพิงได้ไม่เกิน 1 ปี ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความพยายามด้านมนุษยธรรมของไทย ซึ่งเคยให้สัญญามอบงานแก่คนที่ปฏิบัติตามกฎหมาย และยังเป็นการส่งสารถึงเขมรว่า แม้จะไม่มีแรงงานเขมร ไทยก็ไม่ได้ประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานตามที่รัฐบาลกัมพูชา พยายามโฆษณาชวนเชื่อแต่อย่างใด โดยช่วงที่ผ่านมาแรงงานกัมพูชาหลายหมื่นคนเดินทางออกจากไทย นับตั้งแต่ความตึงเครียดตามแนวชายแดนเริ่มขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคม กระตุ้นให้รัฐบาลไทยเสาะหาแรงงานจากศรีลังกาและเมียนมาทดแทน เพิ่มเติมช่องว่างในตลาดแรงงาน หลังรัฐบาลกัมพูชาเรียกร้องให้แรงงานเขมรกลับมาตุภูมิ รายงานข่าวหนึ่งของรอยเตอร์ระบุว่ามีชาวศรีลังกากว่า 300,000 คนที่ลงทะเบียนในโครงการแรงงาน โดยที่แรงงานกลุ่มแรก 10,000 คนกำลังถูกส่งมายังประเทศไทย โดยนายซุนเมษารัฐมนตรีแรงงานกัมพูชาเปิดเผยว่ามีแรงงานกัมพูชาเกือบ 340,000 คนที่ข้ามชายแดนกลับประเทศนับตั้งแต่รัฐบาลร้องขอให้เดินทางกลับ แต่ในนั้นมีเพียง 300,000 คนที่ได้ทำงานแล้ว และมีอีกจำนวนหนึ่งที่หันไปทำงานนอกระบบ และบางส่วนมีความพยายามลักลอบผ่านแดนกลับไปทำงานที่ไทย โดยข้อมูลจากศูนย์สมาพันธ์แรงงานและสิทธิมนุษยชนกัมพูชาในไทยยอมรับว่าชาวเขมรที่เดินทางกลับจากประเทศไทยไม่อาจหางานทำที่ดีในกัมพูชาได้ และพวกเขาอาจเดินทางกลับมาทำงานที่ไทยอีกครั้ง เมื่อสถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติแล้ว มาต่อกันที่ข่าวต่างประเทศครับ จีนเร่งรับมือผลกระทบจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นแมตโมที่พัดถล่มทางใต้ของประเทศ พร้อมเตรียมฟื้นฟูและบูรณะโครงสร้างพื้นฐาน กระทรวงการจัดการเหตุฉุกเฉินของจีนรายงานว่ารัฐบาลจีนเริ่มดำเนินการแผนรับมือภัยพิบัติแห่งชาติ เพื่อรับมือกับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นแมตโมขณะเดียวกันกระทรวงการจัดการเหตุการณ์ฉุกเฉินได้ร่วมมือกับสำนักงานการสำรองอาหารและยุทธศาสตร์แห่งชาติของจีนได้จัดส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์เพิ่มกว่า 30,000 รายการไปยังที่ประสบภัยในมณฑลกวางตุ้งมณฑลไหหนานและเขตปกครองตนเองกวางซีจ้วงแล้วทั้งนี้คณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติของจีนจะจัดสรรงบประมาณส่วนกลางกว่า200ล้านหยวนหรือราว910ล้านบาทเพื่อสนับสนุนภารกิจการฟื้นฟูและบูรณะโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกของบริการสาธารณะต่อไป และมาปิดท้ายกันที่ SOS Alert ครับ
ธนาคารกรุงไทยออกมาเตือนประชาชนระวังมิจฉาชีพ แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่โทรศัพท์มาติดต่อทำธุรกรรมการเงิน โดยย้ำชัดเจนว่าธนาคารไม่มีนโยบายสอบถามข้อมูลส่วนตัว หรือทำธุรกรรมผ่านทางโทรศัพท์ หากได้รับสายลักษณะดังกล่าว ให้ถือว่าเป็นมิจฉาชีพทันที และหากประชาชนมีข้อสงสัย สามารถตรวจสอบได้โดยตรงกับธนาคารกรุงไทย โทร 02-111-1111 เท่านั้น ทั้งนี้คุณผู้ฟังสามารถติดตามการแจ้งเตือนภัยได้ใน SOS Alert ค่ะ กองทัพเรือเทิดทูนสถาบัน ป้องกันรัฐพัฒนาชาติ ราชศรัทธา